บีบหลังมือ แนบกระซิบเบาๆไม่ได้นอนจนเช้าฉันคิดว่าเธอควรผ่อนคลาย หยุดฟังก่อน อาจจะเดาไม่ได้ มันเป็นเซอร์ไพรส์ที่ฉันตั้งใจให้เธอ อยาก
สวัสดีครับวันนี้พบกับรายการอาหาร shenme นะครับ <laughs> พบกับพิธีกรของรายการเรา
เนยสะดุตา
ทำไมมันมัวมัว สลุตานะครับ เอ่อ
อันนี้เป็นสลัด
สลัดนะครับ
ของร้าน Cocoichibanya
ครับ
นั่นแหละ
กินเข้าไป ชาเป็นไงครับ แล้วเรื่องของแกงกะหรี่ รสชาติไงฮะ
เหมือนถั่วถั่ว อืม ลองชิมดู
เรามาดูแกงกะหรี่กันนะครับ
อันนี้เป็นกะหรี่อะไรนะ
ชาบูชาบูชาบู
เนื้อชาบู เราจะมาลองชิมกัน
เดี๋ยวเอ้ยถ่ายใกล้ๆด้วยถ่ายใกล้ๆด้วย
ของเด็กน้อยด้วย ของเด็กน้อย ของไม่เผ็ดเลย
เป็นหน้าอร่อยมากนะ เอาเอาเลย
อืม ร้อน
ปลาบ้างเฮ้ยแบตเตอรี่จะหมด
เหรอ
เออ
เอามาลองชิม
ของผมบ้างอะของผมอ่ะถ่ายถ่ายบ้าง
เอาเดี๋ยวนี้กินกัน เอาไป
เดี๋ยวแบตจะหมดแล้ว
เป็นนินจาเอ็นเจ
เราจะมาชิมกะเพรากะเพราเลยวะกะเพรา
กะเพรา
กะเพราแกงกะหรี่ เดี๋ยวเดี๋ยวราดน้ำกะหรี่
อย่าจิ้มกล้อง
เดี๋ยวนะฮะสั่นๆด้วยสั่นๆ
เป็นไงบ้าง
ก็แกงกะหรี่อ่ะมันเป็นไงอ่ะ
จบรายการ
สวัสดีครับ
ปาปาดาดา ปาปาปาดาดาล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 า ฉันจะพาเธอไป ช่วยดูให้ดำดิ่งลึกลึกลงไปลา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  ฉันจะพาเธอไป ช่วยดูให้ดำดิ่งลึกลึกลงไป ดูสิประดาวทะเลปูแมงมุมกอดที่กันและปังหาหมึกกระดองลอยมาเจ้ามันทะเลก็ลอยไปลอยไป โอ้เจ้า